ค่ะอีหลามาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว
มัน72
72 72อีหล่ะ
เลยมาให้รางวัลอีล่า
อันพอดีอ้ายเพิ่นหมานค่ะ
อืม
เอาแม่บี
อืม
โทษครับโทษครับ
โทษโทษค่ะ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 
น้องอุ๋งอิงนะครับ มาถึงแล้ว โอ้ดู มีคนหมาน เมื่อวานนี้58เนี่ย <laughs> ได้ยินน้องพูดอยู่
ได้อยู่บ่
<laughs> ฮะโอ้เขาถือกันเต็มเลย <laughs> น้องเว่าเมื่อวานเนี่ยอันเสียนนท์น่ะบอกว่า
ได้อยู่บ่ เอาบ่
จัดเต็มเลยว่าสั่นอัน <laughs> โอ้
อืม
เดี๋ยวคนหลายมือ
หนาวเป็นบ่หนาวบ่
หนาวอยู่แม่เดี๋ยวไปเสียใส่แขนยาวคือกันอยู่
โอ้ย
หนาเป็นเลยกูนี่
อันนั้นนะ <laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์ แต่ละ เอา
แม่ถ่ายคลิปบ่
จ้ะ
พออะไรสวดเนาะโอ้
แม่น
แบ่งกันดีเนาะ
<laughs>
บอกว่า
มาหอดประมาณเลย
อืม
ฉันจะได้โทรทัศน์
มันแต่ในโทรทัศน์ว่าซั่น บ่แม่นในโทรศัพท์แม่นบ่ <laughs> เราก็สิเบิ่งในโทรทัศน์ของเรา
นี่ในโทรศัพท์ เขาเบิ่งในโทรศัพท์เขา
เราเบิ่งในโทรศัพท์แล้วเบิ่งในโทรทัศน์
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ท่านได้กินข้าวอยู่มาทานอุ้งอิงมาเดี๋ยว
อีแม่อย่าเป็นลมเด้อ
ขออย่าปล่อยเป็นลมเด้อ
ไม่เห็นเที่ยนี่แม่เห็นแต่ในโทรศัพท์
เห็นอยู่เห็นอยู่โทรศัพท์
บอก ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่
ไม่ได้ท่านได้กินข้าวอยู่
โอ้ย
เออ
หากินข้าวก่อน
เอาแม่เฝ้ากินเฝ้ากินแม่
เดี๋ยวบ่มีแห้งเต้นแรง
โอ้ย
หลบด้วยครับผมตัวน้อยๆนี่
โอ้
เอา
คุณนี่วะ โอ้ย บอกจะดีอย่างเงี้ยยางบอก
ก็นำบอกมาฟังมันก็
ซ่อนไปเลย ซ่อนนี่คือบอก อ่า
อลิดมองเห็น
ขออนุญาตแม่
เห็นเอื่อยว่าแลนใส่เลย อันนะ เอา
ไปทัวร์
หาพี่น้องแรกมาเด้อส่งฟรีครับส่งฟรี
ได้ครับตามศรัทธานะครับ20 30 40
20 บาท20 บาทปักดอกไม้20 บาทครับผม
กันค่ะ
โทษนะคะ
ครับวันนี้ก็ให้จัก 200กันนะ
เดี๋ยวนี้แม่คือสิมีเงิน
<laughs> จ้างมารับเนี่ยหาเมื่อได้วันนี้
ไปก็ได้ไป
ว่าแจก
เต็มอยู่บ่
เอา
อุ๋งอิ๋ง
ยิ้มด้วยกันมวนอยู่
แม่นบอกว่านี่เด้เออนี่เด้นี่เด้
เนี่ย
แต่น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าเย็นสบาย
ค่ะ <laughs> เอามันมีสอยดาว แป้ง ไม่มีเหรอ <laughs> เอา เอา <laughs> ยางตาม
อะไรครับเสียนนท์
ยางตามไปท่าน
เสียนนท์85เสียนนท์มา ตัดไปอาเวอร์ใช่ครับพ่อ
เรียบร้อย
รายงานเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อ
ที่แดงปะ
บัดนี้
เอา กินแบบยาก
บัดนี้ล่ะเขาเจ้าสิได้ขูดหวยน้ำเสียนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเจ้าสิสวัสดีค่ะเขาเจ้าสิขูดเลขน้ำเสียนนท์ในบัดนี้แต่เบิ่งเด้อ
ให้โชคให้มันเถอะ
<laughs> คนหมานเนาะเขา
เสีย
ครับ
จีจังได๋
นนท์ได้ไหม
เขาเจ้า
สวัสดีครับ
85 ครับ
ย่านน่ะสิบ่เหลือ
บ่ได้ซื้ออย่างเลยเมื่อวานนี่
เอาอีหลีน่ะ
โอ้ยเมื่อวานได้ยินเสียนนท์เว้าอยู่
บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้อย่างเลย บ่
ครับ85แหมว่าอีหลานอนฝันอยู่แหม
บ่
แล้วว่าอันเสียนนท์สิได้หลายแล้วว่า
ผมบ่ได้เฮ็ดอย่างเลยวานนี่คลิปก็บ่ได้ถ่าย
<laughs> บ่ได้
ผมเบิ่งคลิปเสียนนท์เว้าอีหลาบอกนอนฝันเห็นตัวแดงๆเลยว่าซั่น
เออ ไปก่อนค่ะ ตามอีหลาไปก่อนอีหลาสิไปหาซื้อหยังตาม ไปเบิ่ง นั่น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 
ปกติ199
รถ
น้องบอกว่าเชิญเลยค่ะ
เอาเชิญเลยค่ะ
มาถึงรถนะคะเชิญเลยค่ะ
อือฮึ
เย็น
เอารถเลยบ่มาจ้ะ
Check one two
ไปเรียนเลยบ่เนี่ย
two.
เอาเอาเอา
แสดง3 ทุ่มนะครับ
Check one two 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 check one two check one two two
ตาม ตาม ตาม
two two check one two
น้องได้ยินว่าจะถึงแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two check
ไปแล่นตามก้นกัน
Check one two two
มาป่วนบอกแอดมินยัง
Check one two สวัสดีครับ
รายงานเรียบร้อยแล้วครับ
Check one two two
ไปไหนไปที่เดิมแม่เด้อ
Check one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two
ไปดีบอมากครับพี่น้องครับมันมวน
ไอ้โมเห็นบ่นี่ บาท20 บาทค่ะดอกไม้นะคะ
Check one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two check
นั่นน่ะ
Check one two two
พี่
Check one two
น้องมาเล่นกัน
Check one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ Check one two two
ค่อยๆ ย่างนี่เหลือตัวคนย่างน้ำเนี่ยโอ้ปวดขาดิ
Check one two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two two
เดี๋ยวเสียนนท์
ตะคิวกินขา
เสียนนท์บอกไหมเนี่ย
บอกค่อยๆย่างปวด ขา
Check one two two
ฝากพี่น้องนะครับได้เข่ากลุ่มเนี่ยวันที่
Check one two two
24 25 2 วัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ one two
199 บาทนะครับออนทัวร์กทมรอบนี้
Check
เมื่อวันที่ 24เหรียญยูโค้งคาวาซากิปลวกแดงระยอง วันที่ 25 ยุทธตลาดวัดศรีอมตะนครชลบุรีนะครับฝากพี่น้องสนับสนุนนะครับ
โอเค
บัญชีเดิมเมื่อนใครเดิมทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ199 บาท ออนไลน์กลุ่มปิดนะครับ
อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ตามรับชมค่ะ
Check one
สวัสดีค่ะ
two two สวัสดี